สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นดาวโจนส์ อันนี้เป็นดาวโจนส์ปกตินะครับ ออกเวลาตี 3วันที่ 5 เดือน 4 ปี 68 นะครับผม มาขอแก้มือนะครับ เมื่อวานนี้ไม่มาเลย นะ เมื่อวานนี้ไม่มาเลย 3 ตัวบน 164 164 16 นะ โอ้โห 6 บน 6 ล่างเลยเนาะ ไม่เข้าเลยนะครับนะ ไม่มีเลย นะ ให้ 8 กับ 9 นะ ไม่มีเลย มีแต่ 91 นะ ให้ 91 ออกมา 61 นะ แก้มือใหม่นะครับ หุ้นดาวโจนส์นะครับ วันนี้ ได้ 1 นะทุกคน 1 กับ 2 1 กับ 2 นะครับ ก็จะมี 17 18 15 14 ดีกว่า กันนะครับ 15 25 10 19 10 นะ เน้นที่ 1 เลยนะวันนี้ เน้นที่ 1 นะครับ ตัวเน้นนะครับก็จะมี ตัวเน้นนะครับ 17 18 14 แล้วก็ 24 17 18 14 24 นะครับ ดาวโจนส์นะครับ เลข 2 ตัวนะ จบไปแล้ว ต่อไปก็จะเป็น 3 ตัวครับผม 3ตัวนะครับ3ตัว178 174 175 184 185แล้วก็145อ่ะเน้นที่1นะ ขอให้มี1มา แนวทางหุ้นดาวโจนส์นะครับวันที่5เดือน4ก็จบไปแล้วฝากกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ